สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับอ้ายแสนคือเก่าครับ <laughs> มีมาไฮ่มานา มาฮับแม่เฒ่าพี่น้องเนาะ วันหยุดแม่เฒ่ามาตัดอ้อย แต่ว่าอ้ายแสนบ่ได้ตัด มื้อนี้กันทำงานเข้าเวรพี่น้อง ถ้าที่เลยออกมาฮับแม่เฒ่า แม่เฒ่าตัดอ้อย เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่เฒ่าตัดอ้อยครับบาดนี้ <laughs> แม่เฒ่าตัดอ้อยทางพุ้นพี่น้อง ตัดอ้อย ใส่รถอีแต๊กไปขายเองพุ้นน่ะ โอ้ย อ้ายแสนบ่ได้มาตัดมื้อนี้ ไปทำงาน มื้อนี้ไปทำงานพี่น้อง เลยมาฮับแม่เฒ่า เบิ่งลำอ้อยมีแต่ลำยาวๆ โอ้ โอ้ย พุ้น อ้อยงาม สูงอาลาดพี่น้อง อ้อยยาว สอกาบ ลำมันสั้นสังหลาง เจ้า พุ้น อ้อยยาวดีอยู่ นี่ แม่เฒ่าตัด ได้ออกมาฮับเพิ่น ทางพี้ก็สิเป็นอ้อยน้อย อ้อยเกิดใหม่เนาะ ยังดอนเดียวอยู่ละ อ้อยพี่น้อง เนี่ย โอ้ พุ้น เอา เพิ่นได้จักรถแล้วแม่ เพิ่นได้จักรถแล้ว สองรถ เอา ปาด เอ้า คือได้หลาย สองรถ โอ้ แก่ไปสองรถแล้วพี่น้อง มึงขวยหนูพะนะพี่น้อง โอ้ย ขวยหนู ขวยหนู หนูแล่นออกพะซั่น มัน ขวยหนูในป่าอ้อย มึงขวยมัน แล่นออกสามตัวพะนะ เบิ่งลำอ้อย มันอ้อย ตัดไปขายเงินสด ร้านเงินสดเขาเจ้า ใส่รถไถนาไปขายเองพี่น้อง ใส่รถไถนา ตัดแบบพอเพียง ตัดเองขึ้นเองขาย แก่ไปขายเอง จึงบ่ได้เสียค่ารถเพิ่นเนาะ เนี่ย เฮ็ดเกษตรพอเพียง ได้สองรถไถนาแล้วมื้อนี้ นี่ สั้นทางหลังนี่ สอกะบอกแล้ว สั้นทางหลังอ้อย อ้อยยาวดี มันค่ำแล้ว บ่ได้ใส่ชุดมาเลย บ่ได้ตัดพี่น้อง <laughs> ออกมายามแลงมาฮับเพิ่นซื่อๆ ใส่เสื้อแขนสั้นมาตัดบ่ได้ มีแต่ให้แม่เฒ่าตัด <laughs> ตัดได้จักหน่อยก็สิเข้าบ้านแล้ว เบิ่งป่าอ้อยนี่ล่ะ ลำอ้อย เอ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอ้า ลาไปส่ำนี้เด้อครับพี่น้องเด้อครับ คลิปนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ